นี่ไอ้เปิ๊กนายไปโดนอะไรมา หึอะไรสมชาย ฉันเห็นตัวนายเหมือนโดนแทงมานายไม่โดนใครมาทำร้ายฮะ อืมฉันโดนเออแก๊งชุดดำรุมกระตืบไปกระทืบฉันอะ หรออ๋ออย่างนี้นี่เอง แก๊งชุดดำมันตอนนี้มันอยู่ไหนอะ เออตายไปหมดแล้วอะ อ๋อ แต่ว่านี่มันมาคิดมันนะความเป็นจริงก็ผ่านมาแล้วแหละ เออฉันมีของขวัญมาให้นายเอ้ยไม่ใช่พูดผิด วันนี้เป็นวันเกิดนายใช่ไหมสมชายใช่ อืมฉันมีของขวัญให้นะ อะไรหรอ นี่ไงล่ะ ว้าวดีใจจังเลย เรามาเปิดดูสิได้เลย เอ้ย เอ้ยนี่ตุ๊กตา ตัวนี้อีกแล้วเหรอใช่ไง ตัวที่นายไปบ้านเอ้ยไปเอ่อ ทำงานร้านนี่เป็นเอ่อ อืมเอ่อ ตัวที่มันเป็น ตัวโรงงานอะโรงงานตุ๊กตาเก่าอะนั่นแหละ ตัวนี้แหละมันให้นาย มันน่ากลัวนะจริงเหรอ ไม่เชื่อนายลองเอาไปโดนน้ำดูสิ อืมก็ได้ลองโดนน้ำดู ไอ้ปึ๊กลองเตะมันลงน้ำดูสิ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยนั่นไงอย่างที่ฉันพูดจริงๆ เฮ้ย อืมมาแล้ว เฮ้ยทำไมเป็นตัวใหญ่เกินสวย มันก็มาดิครับก็มาดิครับโอชาไทย นายเหยียบฉันอ๋อ มา โอ้ ไอ้ปึ๊ก ไอ้ปึ๊กนายโอ้ยอย่าเพิ่งกินฉัน ไอ้ไอ้ปึ๊กนายตายเลยอย่างเงี้ย ขนาดโดนไอ้แก๊งชุดดำยังไม่ตายเลยทำไมโดนไอ้นี่ตายแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไมโดนไอ้นี่แล้วตายเองเลยอ่ะ เฮ้ยชิบกระโดด เอ้ย สมชายนายตายแน่
ข้างในน้ำยุงเยอะๆว่ะ ยืนอยู่แป๊บเดียวเองอร่อยไหม ปลากระป๋องเลยนะ คนมันเก่งอ่ะ คนมันจะได้กินปลาแซลมอนแล้วมันต้องกินปลานี้ด้วย เท่าไหร่วะปลาแซลมอน เท่าไหร่พอ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
ฮะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท
แพงไป
เฮ้ยโอเค เอานี่ไปกินไป
เอาแบบไม่ต้องแพงมากอ่ะ สามร้อยกว่าบาทพอแล้วปะ
อืม
แต่ถ้าถูกกว่านะ ให้ให้เท่าไหร่ ให้สาม
กินจนแบบ ไม่อยาก
ตายเลย
กินแบบไม่อยากร้องว่าอยากกินอีกแล้วอ่ะ
โอเค โอเคปะ
อืม
อืม
โมโอโม มาเก้ถึงเวลาแล้ว ร้อนแรงมันร้อนแรงอ่ะ มา
แล้วมันก็มันก็ติดอยู่ในใจมันติดอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งตองตองอึดอัดใจมากเพราะตองก็ปรึกษาใครไม่ได้ ค่ะแล้วก็
โอ้นี่นายทำฉันทำไมเนี่ย
ถึงจะผิดพลาดอะไร
สมน้ำหน้า นายทำไอ้ปึกฉัน ฝากไว้ก่อนไอ้สมชาย รู้ชื่อฉันได้ไงฮะถามจริงเหอะ หืม ไม่รู้แต่แม่พ่อนายบอกบอกตอนไหนนายเป็นตุ๊กตานายไม่เคยพูดให้ใครฟังมีแต่ฉันกับไอ้ปึก นะฉันมีพ่อแม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันมีแต่เพื่อน
เป็นเหยื่อจำไหนบ้าง
โม อืม ไอ้ดอกนี้อยากไป ก็ได้ อะไรมันจะขนาดนี้ก็ได้ผม โอ้ฉันจะตายแล้วเออ ฮ่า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 
เราไม่อาบน้ำแล้วหรอ
เราต้องเดินแน่ไอ้สมใจ ไม่มีวันตาย พอมันตายปุ๊บมันก็เกิดใหม่อยู่ดีแหละ ฝากไว้ก่อนเออฉัน นายกับฉันจะเจอ ตูมโอ้มันตายแล้ว
กินเร็ว
เออไอ้ปึ๊ก แล้วนายก็เกิดใหม่อยู่ดีอ่ะ
ก่อนวันที่ร้อย หรือว่าต้องมานั่งทนถูกด่าแล้ว
เอ้ย
ต้องกินเยอะ
สังคมทุกอย่างมันมาตกที่ตอง
ไอปึก ไอ้พี่ใหญ่ สมชายนี่กลับมาแล้วโอ้ขอบใจ
ทุกอย่างเลยค่ะ
นายมียาไหมโอ้มี อ้อมอ่านายจะกำจัดไอ้ตัวนี้ได้เลย อืม ได้อันนี้ไป เออมาฉีดไป
เอ่อหลังเซียรังสิตค่ะ
ขอบใจ
ค่ะ ไม่เจรจาอะไรเลยค่ะ
ไปกันดีกว่า โอเค
ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ
ไปกันดีกว่า
ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วนะไม่ต้องโทรเออก็คือจะให้ติดต่อพ่อกับแม่อย่าง
อื ม